iPhone มาก Xiaomi ยังไม่ออก เขาต้องการให้ดู iPhone 17 ออกมาก่อนแล้วเขาก็ค่อยดูว่ามันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง ซึ่งผมบอกได้เดี๋ยวนี้เลยไม่มีอะไรใหม่เลยแม้แต่นิดเดียวกับ iPhone
Xiaomi 17 Pro Max อันนี้รุ่นใหม่ที่ Xiaomi กำลังจะออกเหรอ Xiaomi 17 Pro Max เหรอ
17 นี่คือเหตุผลว่าทำไมยอดขาย iPhone ของประเทศจีน ถึงตอนนี้แพ้หัวเว่ยแล้วแพ้
อันนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้คือกราฟผู้ใช้งานในจีนเหรอ ก็คือมันก็ใกล้ๆกันหมดเหรอเนี่ย โอ้แต่ว่าของ Apple นี่ลดลงมา 19%นะ
โทรศัพท์จีนหลายประเภท เพราะฉะนั้นแล้วจาก transfer ข้อมูลเนี่ยจาก iOS นะไปจนถึง
อืม
Android ง่ายมาก เพราะเดี๋ยวนี้มีแอปพลิเคชันให้ทำได้ละง่ายๆ ผมนี่นะผมยังบอกกับตัวผมเองเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามไอ iPhone 16 Pro Max ตัวผมเนี่ยมันเริ่มทรุดโทรมแล้วเนี่ยเก่าแล้วใช้ต่อไปไม่ไหวเนี่ยผมจะซื้อ Xiaomi ชีวิตผมใช้ใน iPhone มาตลอดนะ ผมไม่เคย Samsung ไม่เคยใช้เลยพรรคพวกผมหลายคนนะฮะอย่างในใหม่อย่างเงี้ยเขาใช้
ไอพวก Android จีนราคาเครื่องละ 300 แถมกดโค้ด Shopee จากชื่อเขียวดูจาก
Samsung มาตลอดแต่ถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนแล้วผมไม่เน้นเรื่องยี่ห้อเพราะเทคโนโลยีการสร้างโทรศัพท์นั้นมันไม่ใช่เทคโนโลยีที่จะต้องผลิตจรวดเพื่อยิงไปสู่โลกพระจันทร์ใครๆก็ทำได้ขึ้นอยู่กับชิปแล้วก็ชิปที่โทรศัพท์มือถือจีนนั้นก็เป็นชิปที่ทรงพลังไม่ได้ด้อยกว่า
iPad Pro ชัดเต็มตา
iPhone เลยแม้แต่นิดเดียวนี่ผมไม่ได้มารีวิวเพื่อเชียร์ iPhone นะผมมารีวิวเพื่อไม่ให้ซื้อ iPhone 17 เพราะไม่คุ้มค่าเงินไม่คุ้มจริงๆแล้วมันเกเรมากไอ้บริษัท Apple เนี่ยมันเอารัดเอาเปรียบสมมติท่านผู้ชมซื้อ iPad Air มาตัวหนึ่งไม่เยี่ยม iPad เนี่ยมันจะมีคีย์บอร์ดซื้อเพิ่มเติมได้ไม่ใช่ถูกนะเป็นหมื่นนะหมื่นสองหมื่นนะทำไปเล่นไปแล้วยังเสือกมีปากกาอีกพอมันจะเริ่มเปลี่ยนรุ่นท่านผู้ชมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรุ่น
แพงนะ
iPad Air รุ่นเก่าท่านผู้ชมที่ต้องการคีย์บอร์ดซื้อให้ลูกให้หลานใช้เนี่ยหาไม่เจอละแม่งหามาจากท้องตลาดเลยเพื่ออะไรเพื่อบังคับให้ท่านซื้อ iPad Air รุ่นใหม่พร้อมคีย์บอร์ดตัวใหม่ท่านผู้ชมมันเลวไหมมันเลวจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ
ขายรุ่นใหม่ ยกเลิกการขายรุ่นเก่า ไอ้แบบนี้ถือว่าผิดไหม ก็มันมีรุ่นใหม่ออกมาแล้ว มันเลยยกเลิกการขายรุ่นเก่า สมมติแบบว่าปัจจุบันมันมี iPhone 17 แล้ว Apple ก็เลยไม่ขาย iPhone 16 แล้วก็มาขาย iPhone 17 มันก็ปกติไหม หรือแบบรถรุ่นใหม่ Toyota รุ่นใหม่ มันก็ยกเลิกการผลิตรุ่นเก่าหรือเปล่า มันก็ทุกอย่างไหม สินค้าทุกอย่าง Windows 11 มาก็ยกเลิกอัปเดต Windows 10 มันไม่ถูกนะ แล้วคนที่อยากได้ 16 จะซื้ออะไร เอ้า คนที่อยากได้ 16 ก็ซื้อ 17 สิ ราคามันเท่ากันไม่ใช่เหรอ คือมี 16 กับ 17 ราคาเท่ากัน 17 ดีกว่า แต่คุณบอกว่าคุณอยากได้ 16 คือคีย์บอร์ดเสริมมันไม่มีแล้ว ตะกี้เขาพูดถึงคีย์บอร์ดเสริม อ่ะลองดูใหม่
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาตัวหนึ่งไม่เยี่ยม iPad เนี่ยมันจะมีคีย์บอร์ดซื้อเพิ่มเติมได้ไม่ใช่ถูกนะเป็นหมื่นนะหมื่นสองหมื่นนะทำไปเล่นไปแล้วยังเสือกมีปากกาอีกพอมันจะเริ่มเปลี่ยนรุ่นท่านผู้ชมรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นรุ่น
อ๋อ
iPad Air รุ่นเก่าท่านผู้ชมที่ต้องการคีย์บอร์ดซื้อให้ลูกให้หลานใช้เนี่ยหาไม่เจอละแม่งหามาจากท้องตลาด
เดี๋ยวนะ แต่คีย์บอร์ดเสริมมันน่าจะมีป่ะ คือพวกอุปกรณ์เสริมมันไม่น่าจะหายไปแบบว่าจากท้องตลาดป่ะ iPad Accessory Magic Keyboard for iPad Pro เนี่ยพวกนี้มันใช้กับรุ่นเก่าไม่ได้เหรอ อันนี้มันต้องใช้กับ iPad รุ่นใหม่เท่านั้นเหรอ คีย์บอร์ดเสริมมันไม่ support รุ่นเก่าเหรอ ใช้ไม่ได้ โอ้ shop Official มีขายถ้าไม่ใช่รุ่นเก่าเกิน คือมันมี 2 กรณี อย่างแรกคือมันยังมีขายจริงหรือไม่ บางคนบอกมีขาย บางคนบอกไม่มีขาย อันนี้ไม่ชัวร์ แต่ว่าต่อให้มันไม่มีขายกรณีต่อมาก็คือ การที่เขาผลิตสินค้ารุ่นใหม่มาแล้ว แล้วเขาจะยกเลิกขายสินค้าของเก่านี่ถือว่าเขาเป็นบริษัทที่เลวเอาเปรียบผู้บริโภคเหรอแบบสมมติ Windows 11 ออกมาแล้ว แล้วก็ Windows ก็ประกาศไม่พัฒนา Windows 10 แล้วมาพัฒนา Windows 11 แบบนี้ก็คือ Windows ก็เป็นบริษัทที่ชั่วช้า หรือว่าถ้าแบบ Toyota ออกรุ่นใหม่มา แล้วก็ประกาศไม่ผลิตรุ่นเก่าแล้วไม่ผลิตอะไรรุ่นเก่าแล้วก็คือ Toyota เป็นบริษัทที่ชั่วช้าแบบนี้เหรออย่างนี้มันก็ถือว่ามันก็ชั่วกันอยู่เยอะนะหลายๆบริษัทมันก็ชั่วกันอยู่เยอะนะเอ้ยมันกะจะให้ซื้อรุ่นใหม่ทุกครั้งเลยเหรอเขาก็ไม่ได้กะจะให้ซื้อรุ่นใหม่ทุกครั้งอ่ะเขาก็แค่ขายของของเขาคุณจะซื้อก็ได้คุณจะไม่ซื้อก็ได้ปะเขาไม่ได้บังคับไหมหรือว่ามันก็ถือว่าเป็นการบังคับไกลๆยังไงมันถือว่าเป็นการบังคับไกลๆไหมไม่ขายรุ่นเก่าแล้วพวกจนจะซื้อของมาทำตัวรวยจากที่ไหนเอ้าก็ซื้อมือสองได้ก็ในตลาดก็ยังมีคนขายมือสองนะแต่รถเขามีอะไรรองรับรุ่นเก่านะ ก็ยังมีอะไรรองรับใช่ไหมโอ้น่าสนใจตรงที่อุปกรณ์เสริมเนี่ยมันใช้ได้กับรุ่นไหนบ้าง
เลยเพื่ออะไรเพื่อบังคับให้ท่านซื้อ iPad Air รุ่นใหม่พร้อมคีย์บอร์ดตัวใหม่ท่านผู้ชมมันเลวไหมมันเลวจริงๆเพราะฉะ
ไม่รู้ในเว็บไม่มีบอก ก็คือตอนคุณซื้อ AirPods ตอนคุณซื้อ iPod รุ่นเก่าคุณไม่ยอมซื้อคีย์บอร์ด iPod รุ่นเก่า iPad คีย์บอร์ดคีย์บอร์ด iPad รุ่นเก่าคุณไม่ยอมซื้อแต่พอมันออกรุ่นใหม่แล้วคุณอยากจะซื้อรุ่นเก่ามันก็เลย Apple มันก็เลยเลวอีกอย่างหนึ่ง iPad มันก็มีคีย์บอร์ดในตัวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะก็คุณไม่ต้องซื้อมันก็มีคีย์บอร์ดในตัวของมันอยู่แล้วแต่พวกคุณอยากจะซื้อแต่ว่ามันขายรุ่นใหม่แล้วมันก็เลยเลวโอเค get
นั้นแล้วท่านผู้ชมครับอย่าเป็นอันขาดอย่าไปเชื่อยี่ห้อเก่าๆไม่จำเป็นจะต้องเป็น iPhone อะไรก็ตามที่เราเคยชินนะเหมือนกับรถยนต์สมัยนี้เนี่ยคนหนุ่มคนสาวก็รู้สึกเท้าเลี่ยนอยากขี่ BM แต่ปรากฏว่าพอเจอรถไฟฟ้าจีนรุ่นใหม่ขึ้นมาราคาถูกกว่า BM ประมาณ 300%
รถไฟฟ้าจีนนะครับไม่ได้พูดถึงเทสลานะจำไว้เทสลาเลวเทสลาเลวนะแต่รถไฟฟ้าจีนถูกกว่า
BM 5-6 ล้านไอ้นี่แค่ล้านกว่าบาทเองความเร็วของรถก็เร็วมากกว่าติดอยู่เรื่องเดียวระยะทางวิ่งจากแบตเตอรี่ที่ใช้แบตเตอรี่นั้นตอนนี้พัฒนามาถึง600กิโลเมตรละค่าไฟฟ้าที่เราใช้ชาร์จรถเนี่ย 10% ของค่าน้ำมันประหยัดรูปร่างก็สวยคุณภาพก็ดีเกาะถนนวิ่งก็เร็วมากและในขณะเดียวกันออปชั่นในรถเพียบผมยังไม่รู้เลยว่าไอ้ JJ คู่ที่ออกมาเนี่ยตอนนี้มียอดจองไว้ 6,000 คันรถ
แต่ไม่ได้บอกนะว่าถ้าแบตเสียเปลี่ยนแบตทีแพงโคตรๆเฮ้ย
มีแค่1,000 คันกำลังจะมาอีกมาเท่าไหร่ก็หมดท่านผู้ชม 500,000 กว่าบาท 600,000 บาทรถวิ่งได้ 400-500 กิโลเมตรชาร์จทีหนึ่งค่าไฟ 10% ของค่าน้ำมันข้างในออปชั่นเพียบสวยด้วยเดี๋ยวผมจะเอารูปขึ้นให้ดูเจคู่แล้วยาริสที่รักจะหนีไปไหนจะขายให้ใคร
ไอ้แบบนี้คือเรียกสวยเหรอ สวยก็สวยนะอันนี้ ก็ถ้าคุณลุงสนธิบอกว่าสวยผมก็ว่าสวยนะผมจะไปรู้อะไรเนาะชาตินี้เกิดมาไม่เคยขับรถจะไปรู้อะไรสวยครับอันนี้เรียกสวยนะ
กันแน่ทอดไปอีกสักปี2ปีพัฒนาการแบตเตอรี่ก็จะเริ่มก้าวข้าม 500-600 กิโลเมตรไปเป็น 800 กิโลเมตรผมยังไม่รู้อนาคตรถญี่ปุ่นในขณะนี้ซึ่งกัดฟันกลืนเลือดตัว
อาสนธิลื้อทำได้ลีมาก เอาไปบวก100โซเชียลเครดิต
เฮ้ยโอ้โหมีการบวก social credit กันตรงๆแบบนี้เลยเหรอ
เองยอมทำ EV ออกมาแล้วแต่ก็ไปเจาะตลาดล่างก็คือว่าอย่า
เออขับไม่เป็นมีสิทธิ์วิจารณ์ไหมไปศึกษาก่อนนะ เอ้าผมก็ไม่ได้วิจารณ์ที่ตะกี้ผมก็บอกว่าก็ผมไม่เคยขับรถ คุณลุงสนธิบอกว่าสวยผมก็ว่าสวยนะอันเนี้ย
ริสราคา 600,000 กว่าพอมาเจอเจคู่ยังไม่ถึง 600,000 เนี่ยญี่ปุ่นก็ร้องคำเดียวว่าบันไซเรือหายแล้วกูไม่เชื่อไปดูที่ไอ้รถขนาดกลางแคมรี่ที่เป็นรถขวัญใจของคนไทยระดับชั้นกลางหรือผู้บริหารเนี่ยแม่งเกือบ2 ล้านบาทแพงเรือหายเลยไอ้เดนซ่าที่ผมซื้อมาเนี่ยที่บริษัทซื้อมาเนี่ย2 ล้านต้นๆในขณะซึ่งถ้าไปซื้อแบบเดียวกันออปชั่นยังสู้เดนซ่าไม่ได้วิ่งไม่เกาะถนนเดนซ่าคือเอาผาดหรือว่ายี่ห้ออะไรพี่น้องจำไม่ได้แล้วเกือบ5 ล้านบาทท่านผู้ชมบ้าหรือเปล่าแพงกว่าเกือบเท่าตัวคุณภาพก็สู้เดนซ่าไม่ได้แล้วไม่ใช่รถเดนซ่ามีเจ้าเดียวของ BYD นะ MG ก็มีรุ่นพรีเมียมรถตู้จีลี่ก็มีรถตู้เพื่อนๆผมที่เคยใช้รถตู้ไม่เคยใช้รถตู้แล้วใช้ BM อย่างเช่นนายเพชรพัชระสมุทรวณิชลูกชายชาญชัยนันท์บอกเลยบอกว่าอาสุนที่เพชรใช้ BM ไปแล้วเพชรตัดสินใจขายทิ้งเลยซีรีส์5เลยนะเพชรซื้อจีลี่มาเพชรไม่เคยมีความสุขครั้งไหนเท่าครั้งนี้โอ้แม่งเป็นรถที่สุดยอดมากๆนี่ไงจากปากของพัชระสมุทรวณิชไม่ใช่ค่าโฆษณานะท่านผู้ชมไม่มีซื้อของใช้สติคิดนิดหนึ่งคุ้มค่าไหมกับเงินที่ลงไปกับสิ่งที่ได้
ไม่ซื้อมอไซค์อะถ้างั้น มอไซค์ผ่อนเดือน1,000อะขับขี่สะดวกกว่ารถเยอะ ขับรถรถติดมอไซค์ซิกแซกได้ ไปถึงที่หมายเร็วกว่า เออ แดดมันร้อนเหรอ โอ้โห คุณมาบ่นเรื่องแดด ใช้เงินน่ะ ตั้งสตินิดนึง เรื่องแดดมันร้อนเดี๋ยวมันก็หายร้อน คุณขับมอไซค์ไปห้างเข้าห้องแอร์เดี๋ยวก็หายร้อน ความร้อนเนี่ยมันร่างกายเนี่ยมันจัดการได้ คุณประหยัดเงินสิ โอ้โห ฝนตกกางร่มดิ ร่มคันหนึ่งไม่กี่บาท ประหยัดเงินนะ เดินเอายังได้เลย เออ นั่งรถเมล์ดิ เฮ้ยทำไมไม่นั่งรถเมล์เอาโอ้โห BTS ก็มีนะ BTS นี่แก้ปัญหาเรื่องฝนตก เรื่องร้อนได้หมดโอ้ยทำไมไปซื้อรถโอ้โหคันเป็นแสนเป็นล้าน เศรษฐกิจสมัยนี้ เดินเอาดิเอ้ยเดินเอาเนี่ยไม่ต้องเสียค่าน้ำมันไม่ต้องเสียค่าไฟ เดินเอาออกกำลังกายด้วย เดี๋ยวนี้เขารณรงค์ออกกำลังกาย เออ ไม่ต้องหัดขับด้วยร่างกายแข็งแรงนะโอ้ BTS ยังน้ำท่วมอยู่เหรอ แต่มันไกลนะ โอ้ยถ้ามันไกลก็ไม่ต้องไปดิน้อง ไปทำไมอะมันไกล ไปใกล้ๆดิ ประหยัดเงินนะ ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดี
ได้มาต
เออ วินมอไซค์ก็มี มีคนขับรถส่วนตัวให้ด้วย จ้างวินมอไซค์
้องเปรียบเทียบเป็นเมื่อเปรียบเทียบไปแล้วเราจะตัดสินใจได้เงินทองมันหายากท่านผู้ชมอย่าไปโดนไอ้พวกยี่ห้อดังๆถือโทรศัพท์
โอ้เงินทองหายากนะครับ
Apple มีอยู่กล้อง3ตัวแล้วมันเท่พวกเด็กๆผู้หญิงนักเรียนต่างๆเนี่ยบางคนถึงขั้นขายเนื้อขายตัวเพื่อเอาเงิน
เรื่องจริงหรือเปล่า อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่า อยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ถึงขั้นขายเนื้อขายตัวเลยเหรอโหยลักกี้ ลักกี้ต้องยอมเปลืองเนื้อเปลืองตัวไหมเนี่ย ลักกี้ยอมไหม
ทองมาซื้อ iPhone มึงจะบ้าไปเลยหรือไงท่านผู้ชมครับมีแค่นี้เองวันนี้ไม่ใช่เป็นงานรีวิววันนี้เป็นงานแนะนำว่าอย่าไปซื้อ iPhone 17 รอ Xiaomi 17 เหมือนกัน
อย่าไปซื้อนะครับ อย่าไปซื้อ iPhone นะ แต่ว่ารอเสี่ยวมี่นะ ปัจจุบันเนี่ยต้องรู้จักประหยัดเงินนะ เศรษฐกิจเดี๋ยวนี้เนี่ยรอเสี่ยวมี่รุ่นใหม่ รอเสี่ยวมี่รุ่นใหม่ล่าสุดนะ อย่าไปซื้อรุ่นเก่า รุ่นเก่าไม่ต้องซื้อไม่คุ้ม เศรษฐกิจปัจจุบันหาเงินยาก รอเสี่ยวมี่รุ่นใหม่
ราคาถูกกว่าเป็นหมื่นเลยคุณภาพเท่าเทียมกันหมดเผล
เออ คุณภาพเท่าเทียมกันถูกกว่าเป็นหมื่นก็ยังหลายหมื่นอยู่ดีนะ แต่ถูกกว่าเป็นหมื่นเลย
อ AI ดีกว่า iPhone ด้วยซ้ำแล้วหน้าด้านไหมรุ่น 16 มันใช้ไทเทเนียมรุ่น 17 มันใช้อลูมิเนียมดูแม่งเอาเปรียบ
เสี่ยวมี่ใช้เหล็กอะไร เสี่ยวมี่ใช้เหล็กคุณภาพสูงชุบโครเมียมและทองแดง เพื่อความทนทานและความปลอดภัยโดยเหล็กจะหุ้มด้วยวัสดุอื่นเพื่อป้องกันการลื่น วัสดุเหล็กมีการหุ้มด้วยยาง
J3K แดกสมองอมมิดคนแถมดูดเยี่ยวเข้าไปด้วย
What the เว็บทางการเสี่ยวมี่ใกล้กว่าที่คิดงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์เสี่ยวมี่เดือนกันยา 2025 นี่ใกล้แล้วนะ อีก 2 วันนะ ต้องดูตรงไหนอะว่าเสี่ยวมี่ใช้เหล็กอะไรอะ ของเสี่ยวมี่อะเจมีไนมือถือเสี่ยวมี่รุ่นปัจจุบันใช้วัสดุอะไร Xiaomi 15 Adopt an all-around fluid design language with its micro curve aluminum frame for an incredible aesthetic and excellent hand feel อ้าว ก็ใช้อลูมิเนียมเหมือนกันเหรอพรีเมียมในรุ่นเรือธงกรอบเครื่องส่วนใหญ่เป็นอลูมิเนียม ฝาหลังใช้กระจก หน้าจอปกป้องด้วย Gorilla Glass ก็คือถ้าเป็นเสี่ยวมี่ธรรมดาใช้อลูมิเนียม แต่ถ้าเป็นรุ่นพิเศษใช้ไทเทเนียม มีรุ่นระดับกลางใช้พลาสติก รุ่นเน้นความคุ้มค่าและประสิทธิภาพ ใช้อลูมิเนียมอลลอย โดยสรุปแล้วการเลือกซื้อมือถือเสี่ยวมี่ในปัจจุบัน ผู้ใช้สามารถคาดหวังวัสดุระดับพรีเมียม อลูมิเนียม ไทเทเนียม กระจกได้ในรุ่นเรือธงเสี่ยวมี่กับ iPhone อันไหนดีกว่ากัน วัดกันไปเลย ก็ถ้าใช้ของเดิมมันก็คงตัวปะ ถ้าเคยดีแล้วลดก็คือ downgrade ปะ ก็ถ้าสมมุติว่าในมุมของการถ่ายเทความร้อน ไทเทเนียมมันทำได้แย่กว่าอลูมิเนียม เขาเปลี่ยนจากไทเทเนียมมาเป็นอลูมิเนียม ในมุมนั้นมันก็ถือว่ามันดีขึ้นไหมฮะ หรือว่าไม่ว่ายังไงมันก็คือแย่ลงแน่ๆ เจาะลึกแต่ละประเด็น ราคาและความคุ้มค่า เสี่ยวมี่คือราชา นี่เสี่ยวมี่นี่ราชาเรื่องความคุ้มค่านะ หากวัดกันที่สเปคต่อราคาต้องยอมรับว่าเสี่ยวมี่เป็นผู้ชนะอย่างขาดลอยในงบประมาณที่เท่ากัน คุณจะได้สมาร์ทโฟนเสี่ยวมี่ที่มีอัตรา refresh rate สูงกว่า แรมสูงกว่า แบตเตอรี่ใหญ่กว่า และเทคโนโลยีชาร์จไฟที่รวดเร็วกว่า iPhone อย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่ระบบปฏิบัติการความยืดหยุ่นเมื่อเจอกับความเรียบง่าย นี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุดระหว่าง 2 รุ่น Xiaomi HyperOS อยู่บนพื้นฐานของ Android จุดเด่นคือความยืดหยุ่นของระบบปฏิบัติการ ปรับแต่งได้อิสระ ผู้ใช้สามารถปรับเปลี่ยนหน้าตาไอคอนวิดเจ็ตได้ตามใจชอบ สามารถลงแอปพลิเคชันจากแหล่งอื่นนอกเหนือจาก Play Store ได้ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทดลองและปรับแต่งมือถือให้เป็นสไตล์ของตัวเอง iPhone มาพร้อมกับความเรียบง่ายเสถียรและใช้งานง่าย มีความปลอดภัยสูง เนื่องจากเป็นระบบปิดที่ Apple ควบคุมทั้งหมด แอปพลิเคชันทุกอย่างผ่านการตรวจสอบจาก App Store ทำให้มีคุณภาพและปลอดภัยสูง เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์ในการใช้งานที่ราบรื่นไม่ซับซ้อน และแค่เปิดเครื่องก็ใช้งานได้เลย เป็นไง อันไหนดีกว่ากัน Xiaomi มักชูจุดเด่นที่ตัวเลขสเปคที่สูงกว่า ไม่ว่าจะเป็นหน่วยความจำที่ให้มาเยอะ ความจุแบตเตอรี่ใหญ่ ในความเร็วในการชาร์จที่ทิ้งห่างคู่แข่งไปไกล iPhone แม้แรมและขนาดแบตเตอรี่จะน้อยกว่าเมื่อเทียบกับตัวเลขแล้ว แต่ด้วยชิปเซตตระกูล A Series A Bionic ที่ Apple ออกแบบเอง และการทำงานร่วมกันอย่างลงตัวของฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทำให้ iPhone มีประสิทธิภาพที่ทรงพลังใช้งานได้อย่างไหลลื่น และจัดการพลังงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นไง อันนี้เป็นไง ก็คือจริงๆ ตัวเลข Xiaomi อาจจะดีกว่า แต่ว่าชิปของ iPhone efficiency มากกว่า สุดท้ายก็เลยใช้ได้พอๆกันเหรอซื้อถูกแต่ต้องมาดู ad Xiaomi เอ้ย Xiaomi มี ad ด้วยเหรอ Xiaomi มี ad ด้วยเหรอครับ ตัวถูกมี โอ้โห กล้องถ่ายภาพนวัตกรรมฮาร์ดแวร์ ความง่ายและสมจริง การแข่งขันด้านกล้องของทั้งสองแบรนด์ถือว่าสูสีกันมากในปัจจุบัน รุ่นเรือธงของ Xiaomi มีการร่วมมือกับแบรนด์กล้องระดับโลกอย่าง Leica ทำให้ได้เปรียบด้านฮาร์ดแวร์ เช่นเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ เลนส์คุณภาพสูง และมีโหมดการถ่ายภาพที่หลากหลาย เลือกใช้ มีโทนสีที่เป็นเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบถ่ายภาพ ต้องการปรับแต่งโทนสี iPhone ขึ้นชื่อเรื่องการเป็นกล้องที่ยกขึ้นมาถ่ายแล้วสวย มีสีสันสมจริงเป็นธรรมชาติ มีความน่าเชื่อถือสูงในทุกสภาพแสง และโดดเด่นที่สุดในเรื่องการถ่ายวิดีโอให้มีคุณภาพไฟล์ที่ดีเยี่ยม มีความนิ่ง เหมาะสำหรับผู้ใช้งานทั่วไป ไปจนถึง Content Creator นี่เป็นไง เหมาะสำหรับ Content Creator นะ Ecosystem มีผลิตภัณฑ์ใน Ecosystem ที่หลากหลายมาก ตั้งแต่สมาร์ทวอทช์หูฟังแท็บเล็ตไปจนถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ซึ่งสามารถทำงานร่วมกันได้ในแอป Mi Home ของ iPhone จุดแข็งที่สุดของ Apple คือ Ecosystem ที่ไร้รอยต่อ การทำงานร่วมกันระหว่าง iPhone iPad Mac Apple Watch และ AirPods เป็นประสบการณ์ที่ราบรื่น และหาคู่แข่งได้ยาก เช่นการคัดลอกข้อความจาก iPhone ไปวางบน MacBook หรือการสลับหูฟัง AirPods ระหว่างอุปกรณ์ต่างๆ ทำได้อย่างง่ายดาย การอัปเดตซอฟต์แวร์และราคาขายต่อ iPhone ยืนหนึ่งเรื่องความยั่งยืน การอัปเดต Apple ให้การสนับสนุนอัปเดต iOS เวอร์ชันใหม่ให้กับ iPhone รุ่นเก่ายาวนานถึง 6-7 ปี ซึ่งยาวนานที่สุดในตลาด ในขณะที่ Xiaomi ปัจจุบันได้ปรับปรุงนโยบายให้ดีมากขึ้น โดยในรุ่นเรือธงจะได้รับการอัปเดต Android 4 เวอร์ชันและ patch ความปลอดภัย 5 ปี ซึ่งถือว่าดีเยี่ยมสำหรับฝั่ง Android เฮ้ย อันนี้ถือว่าชั่วไหมเนี่ย Xiaomi ไม่ดูแลรุ่นเก่ายาวนานเท่า iPhone อันนี้ถือว่าพวกชั่วช้าไหม พวกบริษัทเลวทรามไหมอันนี้ เฮ้ย ราคาขายต่อ iPhone เป็นสมาร์ทโฟนที่รักษามูลค่าได้ดีที่สุดในตลาด แม้เวลาผ่านไป แต่ว่าราคาตกช้ากว่าแบรนด์อื่นๆอย่างชัดเจน โห ยังไงนี่ คือ iPhone นี่ยังมีแบบว่าราคาตอนขายต่อมือสองด้วยนะ โอ้โห สรุปเหมาะกับอะไร เลือก Xiaomi ถ้าคุณให้ความสำคัญกับความคุ้มค่า ต้องการสเปคที่ดีที่สุดในงบที่จำกัด ชอบการปรับแต่ง ต้องการความยืดหยุ่นของระบบ Android ชื่นชอบเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่น ความเร็วในการชาร์จที่สูงมากๆ งบประมาณมีจำกัด แต่ยังต้องการสมาร์ทโฟนประสิทธิภาพสูง เลือก iPhone ถ้าคุณต้องการความเรียบง่ายเสถียรและใช้งานง่าย อยู่ใน Ecosystem ของ Apple อยู่แล้ว หากต้องการประสบการณ์เชื่อมต่อที่ดีสุด ให้ความสำคัญกับการอัปเดตซอฟต์แวร์ระยะยาวและความปลอดภัย คำนึงถึงราคาขายต่อในอนาคต ชื่นชอบในการถ่ายวิดีโอคุณภาพสูง นี่เป็นไง สรุปเป็นไงนี่ ชัดเจนนะ ชัดเจนไหมนี่ Gemini สรุป แสดงว่าบ่วงมีงบไม่จำกัดใช่ไหมครับ โหย